สวัสดีครับทุกท่านเลยนะฮะวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยอีกแล้วนะครับแอดมินเจ SqzX Shop นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวขายรหัส RoV เป็น ID ที่ 54 กันแล้วนะครับสำหรับ ID นี้ตั้งราคาอยู่ที่ 6,000 บาทครับถ้าท่านใดสนใจถ้าท่านใดงบถึงนะครับดูคลิปนี้ให้จบเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยว่ารหัสนี้คุ้มค่าไหมมี skin legend ของ วีโอเลต นะครับพร้อมกับ rune สาย mage เนี่ยเรียกได้ว่าเวล 3 หมดเลยนะเลเวลรหัสนี้ 28 เล่นอีกนิดหน่อยจะปลดล็อกช่อง rune ได้เพิ่มขึ้น rank ปัจจุบันอยู่ที่ระดับ Conqueror มีตัว Skud ตัวละครใหม่ของเกม RoV เรียบร้อยแล้วด้วย ถ้าท่านใดสนใจเรามาเข้าเรื่องสำหรับข้อมูลใน ID นี้กันเลยดีกว่านะครับรหัสนี้เลเวล 19 skin 11 นะครับ rank ปัจจุบันอยู่ที่ระดับ Conqueror กี่ดาวเดี๋ยวเราไปดูกันในท้ายคลิปรหัสนี้เลเวล 28 นะครับเล่นไปแล้ว 400 กว่าเกมอยู่ทีม เอาเป็นว่าชื่อกับชื่อทีมเนี่ยผมจะทำการเซ็นเซอร์ไว้นะครับเพื่อไม่ให้ตัวรหัสนั้นมีปัญหาตามมานั่นเองนะครับในส่วนของการแข่งขันก็มีเล่นตามนี้เลยด้านสกอร์นะครับ MVP Legendary Pentakill ดูได้ตามด้านข้าง ประวัติการเล่นฮีโร่หลักๆนะครับก็จะมีนาตายา มาแกนกาแอสเซนกาเตี่ยวเซียนนะครับเพรต้าตัวละครใหม่นะครับกิลดอร์วีล่าการีลิโป้และคริซี่นั่นเองก็จะเห็นได้ว่ารหัสนี้เนี่ยเป็นเน้นหนักในสองสาย mage อย่างแท้จริงเลยนะครับแอสเซนกาที่ผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นรหัสนี้ก็เล่นไว้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนอย่างอื่นกันบ้างด้านประวัติการเล่นเนี่ยก็มีการเล่นแพ้ชนะทั่วไปนะครับตามสไตล์ของเกม MOBA นั่นเองนะฮะ ทีนี้เรามาดูในส่วนฮีโร่ใน ID นี้กันนะครับ เอาเข้าผิดเข้าในนี้ดีกว่า ฮีโร่ใน ID นี้นะฮะจะมีให้ท่านด้วยกันไว้ทั้งหมด10เท่าไหร่เนี่ย19 ตัวละครนะฮะก็เดี๋ยวเราจะนับกันตั้งแต่ด้านล่างนะครับก็รหัสนี้มีเพนาอเลสเตอร์เตี๋ยวเซียนเพรตาทารานาตยามีแล้ว Skud ตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเกม RoV รหัสนี้ซื้อไว้แล้วครับแวนเฮลซิงเซนิตลีโป้รหัสนี้มีครับแอสเซนกามินามาแกนกาจินนาวิโอเลต และการีวีล่ากิลดอร์และคริซี่เรียกได้ว่ารหัสนี้มีให้ท่านในส่งฮีโร่ไว้ทั้งหมด 19 ตัวเรียกได้ว่าในส่งสาย mage เนี่ย นะครับขาดแค่อิลูเมียตัวเดียวเท่านั้นนะเรียกได้ว่าถ้าท่านเล่นอีกนิดหน่อยหรือจะเติมซื้อเอาก็ได้ก็จะมีในส่งสาย mage ครบทุกตัวละครเลยนะครับเหมาะสำหรับผู้หญิงเล่นอย่างมากในส่วน ID นี้ ด้าน skin ใน ID นี้นะครับก็ไม่น้อยหน้าครับมีด้วยกันให้ท่านทั้งหมด skin นะฮะใน ID นี้สูงถึง 11 skin นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูกันตั้งแต่ skin แรกกันเลย รหัสนี้มี skin คริซี่ร่าง Forever Shield นะครับ skin ต่อไปเป็น skin ร่าง Heartbreaker ของวีล่านั่นเองรหัสนี้มี สกินที่ 3 นะครับ อันนี้เป็นสกิน Legend ร่าง FIERY ของ วีโอเลต นะครับ ซึ่งเป็นสกิน Legend ที่หายากมากๆจากในลอตเตอรี่ คนส่วนใหญ่สุ่มกันไปหมดกันไม่ต่ำกว่า 2,000 ตั๋วนะครับ ส่วนใหญ่นะ โดยเฉพาะผมเนี่ย ผมได้ทำคลิปสุ่มในส่วนของลอตเตอรี่ไปหมดไป 5,000 ตั๋วถึงได้นะครับ ในส่วนของสกิน Legend ของ วีโอเลต ตัวนี้ เรียกได้ว่าเป็นสกินหายากมากๆ ถ้าเฉลี่ยเป็นเงินเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2,000 ถึง 3,000 บาทเลยทีเดียวสำหรับสกินตัวละครนี้นะฮะ ต่อไปเป็นสกินของ วีโอเลต ร่าง Sharpshooter ก็เรียกได้ว่าในส่วนตัวละคร วีโอเลต เนี่ย รหัสนี้มีทั้ง 2 สกินกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปเป็นสกินของมาแกนก้าในดีนี้นั่นเองนะฮะ ต่อมาเป็นสกินของมาลอชร่างดอน มีใน2สกินแต่ไม่มีใน2ตัวละครต้องไปซื้อเอานะครับ ในส่วนสกินของแวนเฮลซิงรหัสนี้มีครับ ต่อไปเป็นสกินของ Skud ซึ่งเป็นตัวละครใหม่ด้วยนะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับสกินอันนี้นะฮะ เนี่ยนะฮะ โอเคนะครับ นี่คือด้านในส่วนของตัวละครใหม่กันเลยทีเดียวเอาไปเลยนะครับในดีนี้ นะฮะต่อไปนะครับเป็นสกินเชฟไนท์ของเทนนะฮะก็เรียกได้ว่ามีในส่วนสกินแต่ไม่มีในส่วนตัวละครนะครับต่อไปเป็นสกินของนาตาเลียนะครับหรือนาตาย่าบางคนก็เรียกกันไปแล้วแต่คนเรียกนะครับก็มีด้วยนะครับสำหรับสกินลีโอสกินนี้นะครับหรือสกินตรุษจีนนั่นเองที่เราดูจากลักษณะก็ได้รู้กันแล้ว ต่อไปเป็นสกินของเพรต้านะครับก็เป็นตัวละครใหม่ที่ ต่อจากก่อน Skud นะครับพอตัวนี้มาปุ๊บ Skud ก็มาต่อเลยนะครับเรียกได้ว่ารหัสนี้มีทั้งตัวเพรต้าและตัว Skud 2 ตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเกม RoV กันเลยทีเดียวนะครับ นี่คือในส่งสกินทั้งหมดในดีนี้ครับเรียกได้ว่า 11 สกินมีสกิน Legend 1ตัวก็ถือว่าไม่น้อยหน้าแล้วนะฮะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ rune ในดีนี้กันนะครับ rune เนี่ยก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันครับรหัสนี้มี rune ในส่วนของสาย mage เวล 84 กันเลยทีเดียวนะครับ เหลือ 2 ช่องเท่านั้นที่รอการปลดล็อกนะครับ และถ้าปลดล็อกปุ๊บซัดทัดก็ซัด rune 3 เข้าไปอีก 2 ตัวก็จะเป็นเวล 90 ทันทีในส่งสาย mage นะครับ เพราะว่าเงินก็ยังเหลืออีก 4,000 พอที่จะซื้อ rune อีก 2 ชิ้นได้เลยสำหรับ rune 3นะก็จะเน้นในส่งพลังเวทเจาะเกราะเวทเวทแวมไพร์ลด cooldown นะครับ เรียกได้ว่าสาย mage เนี่ยก็ใช้ได้ตรงสายแล้วก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับ rune ชุดนี้ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นช่องว่างเปล่าๆเอาไว้ให้คุณนับ rune ไปกับผมนะฮะก็ rune แดงจะมีด้วยกัน 12 ชิ้นนะครับ rune ม่วงจะมีด้วยกันทั้งหมดอีกเท่าไหร่อ่ะ9 3 ก็เป็น 12 ชิ้นเดียวกัน 24 นะครับ24บวก9 24บวก9ก็เท่ากับ 33 นะครับเท่ากับว่ารหัสนี้มี rune 3 ด้วยกันทั้งหมด 33 ชิ้นท่านลองเอา 2,000 ไปคูณ 33 ดูได้เท่าไหร่นี่คือจำนวนเหรียญที่ท่านต้องเสียไปเพื่อ rune ทั้ง 33 ชิ้นนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของกระเป๋าเป้หรือคลังนะฮะ รหัสนี้ก็มีหยดน้ำ1ชิ้นส่วนฮีโร่29 ชิ้นส่วน skin 125 EP เหรียญคูณ 2 3 วันอีก 1 ครั้ง แล้วก็การเช่าในส่วนของตัวละครและ skin บางตัวอีกจำนวนหนึ่ง พร้อมกับ rune ให้ใช้งานอีกเพียบ นะฮะเรียกได้ว่าในส่วนของชิ้นส่วน skin เนี่ยมีถึง 125 ท่านสามารถเอามาแลกในส่วนของ skin ได้เลยเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยนะครับ ถ้าท่านมีในส่วนของตัวละครเนี่ยอันใดอันหนึ่งใน 3 ตัวละครนี้สามารถแลกได้ด้วยชิ้นส่วนเลยนะฮะ และ 1 ตัวละครจะใช้ทั้งหมด 50 ชิ้นส่วนนะครับในการแลก นะครับ และรหัสนี้มี 125 นั่นหมายความว่าสามารถแลกได้อีก 2 skin จะแลก Demonic ของนาคอส Sentinel ของซีไฟหรือชักนาร่างแฮสแมทก็ได้ถ้าท่านมีตัวละครนะครับ นั่นหมายความว่าเหมือนสรุปไปในตัวได้เลยว่ารหัสนี้มี skin เพิ่มอีก 2 skin คือ 3 skin เนี้ยเลือกเอาได้เลยว่าจะเอา skin ไหนแค่ไปซื้อตัวละครเพิ่มเท่านั้นเองนะฮะนี่คือข้อดีทั้งหมดของ ID นี้นะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจดีนี้นะฮะก็แนะนำครับราคา 6,000 บาทอาจจะแรงไปนิดนึง แต่ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่ไม่อยากเสียเงินเติมเอง อยากได้รหัสไปโดยการเสียเงินครั้งเดียวจบนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวตอบโจทย์อีกตัวหนึ่ง ถ้าใครคิดว่าแพงก็ไม่ว่ากันครับ ก็ถ้าใครคิดว่าถูกแนะนำเลยครับ ID นี้นะฮะเพราะว่าผมบอกเลยว่าผมปล่อยรหัส RoV มาทั้งหมดเนี่ย โคตรเยอะเลยนะ จะ 60 ตัวละ ตัวนี้เป็นตัวที่ 54 ทุกตัวออกหมดนะครับ ไม่มีเหลือเลยนะครับ ตัวเร็วตัวที่ผมขายเร็วสุดก็คือจะประมาณ 5 นาทีออก เรียกได้ว่าคนซื้อนี่แม่งไม่รู้แม่งดูคลิปจบหรือยังแม่งบอกมาถึงแม่งเอาเลยครับพี่นะครับผมก็จัดซัดให้เขาไปเลยนะฮะก็สำหรับตัวนี้ก็หวังว่าจะอยู่ไม่เกิน 2 วันนะครับ ก็ถ้าท่านใดงบถึงอยากได้ skin Legend วิลเลตตัวนี้มาเอาไปเลยนะครับ ในราคาแค่ 6,000 บาท rune สาย mage จบเลยนะครับฮีโร่สาย mage ขาด SA อิลูเมียตัวเดียวนะฮะและมีในสองตัวละคร Skud กับตัวละครเพรต้า2ตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแล้วด้วย โอเคครับ ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ IDRV ตัวที่ 54 นะฮะขอบคุณครับ